เพื่อไปส่งกุ้ง
เรามาถึงแล้วนะคะซาฟารีปาร์คค่ะ ดูป้ายด้านหน้าอาจจะแบบฮะอะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ โอ้
คูปอง
มีรถ มีโอ้
โอ้หรือว่าเต็นท์หนึ่งนี่จอดคันเดียวเหรอ
ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ เราจ่าย 200 บาท เราก็จะขึ้นรถคันนี้ไปนะ ไปเจอยีราฟเจอกวางอะไรนะคะ แต่ว่าไอ้ที่เราจะลงไปเดินถ่ายรูปกับเขานะ ก็จะเป็นรถ private แบบนู้นน่ะ สีส้มๆ เห็นไหมคะ ไกลๆนู้นน่ะ เอ็มนั่นน่ะ คันนู้นคันนู้น นะ ก็คือ 1,000 บาทต่อ 1 คนนะคะ เราไปกัน 2 คนก็ 2,000 เนาะ แล้วเราก็ซื้ออาหารให้น้องด้วย เซตหนึ่งมี 2 ตะกร้านะคะ แบบนี้ นี่ โอเค พร้อมแล้ว
ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้
ทางนี้ ทางนี้ค่ะ โอ้ยอดยอดยอด โอ้มาแล้ว
โอ้ยอยู่ข้างใน
โอ้อยู่ข้างในมองไม่เห็นนะ เอาใกล้ๆนะ เห็นไหม อยู่ในนู้นนะคะอยู่ในรูเนี้ย แต่มันจะมืดนิดนึง
เกมคะ อันนี้เขาบอกว่าเนื้อทรายนะครับ
ต้องโยนไปค่ะ บางตัวก็ไม่มา
ยื่นดิยื่นยื่นนะ
ถ้ายื่นก็จะเป็นตัวที่อยู่ข้างหน้าไงเขากินแล้ว อาจจะขอโยนไปนะ
ดูทำหน้าดูทำหน้า
อึ๊บแบบนู้นนี่
ทำหน้า
อ่ะ
ไม่สนใจเลยนี่ตัวนี้
โอ้ยใหญ่มาก
ใหญ่มาก นอนไม่สนใจ
อยากให้เขาสนใจต้องเปิดหน้าต่างค่ะ
ยื่นมือออกไปแล้วก็บ๊ายบาย
นี่ตัวใหญ่จริงนะ ดูเทียบกับต้นไม้ดูโอ
ป้อนไม่ได้ด้วย
้
ร้อนหมดอ่ะเข้าร่มหมดอ่ะอยู่ตรงนี้ตัวผู้อ่ะหัวเถือกด้วย
โอเค หัวเถิกจริงด้วยอ่ะ สิงโต
แก่แล้วมั้ง
อีกตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งโอ้ เสือดาวอ้วน
เจ็บอยู่น่ะเดินกระเพก
โอ้เขาเจ็บขาด้วยอ่ะ
นี่น่ะ มาแล้วเอ็มไปให้อาหารแล้ว ใคร
ยื่นไว้อะเดี๋ยวมันก็มา
นี่พี่คะขอทางนี้หน่อย
มาลาย
อะไรค่ะ ว้าย
เฮ้ยเอ็มดูมา
อุ้ย
มาเต็มเลยครับ มาเต็มเลยครับ มาลายครับมาลาย
อะไรให้มาอะไรอีก แล้วให้อีกดูฟัน
ยีราฟยีราฟไม่ไหวแล้วครับ ยีราฟบอกจะกินครับ ยีราฟบอกไม่ไหวแล้ว ล้อมรถเลยครับ รูปได้ไหมเนี่ย
ได้นี่ไง
เหรอ โอ้ยดูกันนะดิดูกันนะดิ
มาตี้มาตี้มาตี้
ตัวนี้แน่นอนมาก
มาตี้
ดูอันนี้ก็รออยู่นะครับเนี่ยไม่มีใครให้รอ ปัด โอ้โหยิงฟัน
แต่ว่าตัวเองต้องกินเองแล้วแหละอย่างเงี้ย โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษนะต้องเทลงให้แล้วอ่ะ เทลงแล้วค่ะ หมดแล้ว
เกลี้ยง
จบแล้วนะคะสำหรับการนั่งรถคันนี้นะไปชมสัตว์ด้านในนะคะทุกคนน่ารักมากนะอย่างที่เห็นในวิดีโอเลยแล้วก็ถ้าใครอยากจะขับรถเข้ามาเองนะคะขับเข้ามาได้เอ็มบอกเลยว่าถ้าใครไม่ได้ห่วงรถมากนะคะก็คือรถมีขูดขีดเขียนอะไรได้นะขับเข้ามาเลยค่ะเขามีที่จอดให้ด้วยนะก่อนที่เราจะเข้าโซน2คือ เขาต้องชัดเจนเลยอะว่าโซน2อยู่ตรงไหนอาหารนะคะถ้าซื้อไปนะคะจะดีมากใครนั่งรถบัสนะคะนั่งตรงกลางๆนะก็ดีเหมือนกันนี่โซน ตานี่ เราจะมาเดินดูโซน 2 สักพักหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาอีกประมาณ 45 นาที ก่อนที่เราจะต้องออกไปยืนรอข้างหน้าเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าเป็น private อะค่ะ ไปถ่ายยีราฟกับม้าลาย แต่เมื่อกี้ก็มียีราฟม้าลายแล้วนะ น่ารักด้วย มีที่ล้างมือให้ด้วย จับได้เต็มที่แล้วก็ค่อยมาล้างมือเอา
อะไรคะ
ดูไม้สิไม้สั้นมากเลย
ก็ใกล้ชิดไง มันคืออะไรอ่ะเนื้ออะไร
เนื้อไก่ค่ะ
ให้อะไรคะ
ให้เสือค่ะ
โอเค
เสือ
เสือดำก็ป้อนได้เหรอครับ ให้ได้นะอ่ะ
Okay here. Oh, okay. Let go, please.
เสืออยู่ข้างใน
ใครอ่ะเขาลงไม่ดีเหรอ
เสือดาวไง อารมณ์ไม่ดีหมดแหละ
ให้ชิ้นหนึ่งเอาไหม Look at it.
ยืนสูงๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขายืนเกาะกงได้
Look at her.
โอ
Oh, oh.
้ โห นี่สิงโตครับ
สิงโตเหรอคะ โอ้
ตัวเมีย
เนี่ย
อ้าวตัวดำไม่ยอม
ไม่ยอม
<laughs> อ้าวไม่ยอมแล้วตีกันแล้ว
ลุกขึ้นก่อน
ตัวดำขี้เกครับ
ลุกขึ้นแล้ว
ตัวดำเกเรนะ
ทำไมอะคะทำไมเกเรอะคะหนัก
จะไม่ให้
อย่าไปแย่นะ
จิ้มได้ครับ
ยิ้มได้
เดี๋ยวไปจิ้มเข้าปากเขาแล้ว
ลุกขึ้นสิจ๊ะ ลุกขึ้นสิจ๊ะ
นี่ก็จะเล่นอย่างเดียว
You can't.
ยืนสูงยืนสูงยืนสูง
Come on, come on, come on.
มันขี้เกียจจังเลย
ใช่ครับ
โอ้ขี้เกียจจริงๆอะ
ขี้เกียจมาก
เครียด
ขี้เกียจมากครับ
อ่ะก็ได้ก็ได้ให้เขาถ่ายที่ อุ้ยน่ารักอ้ามอ้าม อุ้ยขอไม้คืน
เไม่
นี่เรา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าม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 ตักตักโอ้
เฮ้ยอย่า
มันน่ารักอ่ะ
ระวังหน่อยนะ
ระวัง
มันก็ยืนได้แบบนี้แหละ แต่ลีลาเยอะ
เอามาอ้ามลุกขึ้นมา
ลีลาเขาเยอะ
ขึ้นมา ขึ้นมาข้างบนนี้ วันเดียวเอ้ย จะกินหรือเปล่า
อันนี้นอนอันนี้เขาเรียกสิงโตนอนกินนะไม่ใช่เสือนอนกินนะ
อ่ะ
มากันใหญ่
ตามองเนาะแต่ก็ไม่พยายามเอาเลยนะ
น่ะปิดปากนี่ปิดปากเขา
ปิดปากด้วย
ให้อันนึง
อ่ะฮะ ได้ละ
อ่ะ ให้อันเดียวแหละ
น้อง น้องเด็กดีมากเลยนะเรียบร้อยมาก
แล้วปิด
ตัวนี้
ตรงนี้เป็นจุดที่เรามานั่งรอขึ้นรถบัสคันเมื่อกี้นะคะ เพื่อที่จะไปข้างหน้าแล้วก็ไปขึ้นรถ private หรือรถส่วนตัว ไปดูยีราฟกับม้าลายแบบส่วนตัวนะคะ
อ่า โอ้
Safe safe ระวังหน่อยนะคะ ระวังหน่อย
เอาค่ะ
นี่ระวังรถเอา
โอ้ยโอ้ย โอ้ยชนชน
ระวังกล้องได้ไหม
เข้าไปเลย ชนเขาเฮ้ยเขา
โอ้ ย
แข็งแรงมากเลยอ่ะเมื่อกี้ชน
สวยจ้ะ
ว้าย
ระวังนะคะ ระวัง
ตัว
อาจารย์
นี้
เหรอ
ไอ้นี่มันไม่ชอบให้จับนะคะ ไม่ชอบให้จับ
ไม่จับโอเคไม่จับก็ได้
แต่อยู่ใกล้สุดเลยนะ
ใช่จ้ะ แล้วก็อยู่ใกล้สุดเลย
ไม่ยอมไปไหน
อีหยัง
อันนี้หยกแล้วเนี่ย
อีหยังจ๊ะ
ไม่ใช่จ้ะอันนี้น้องโป๊ะจ้ะ
ไม่ น้องโป๊น้องโป๊ค่ะน้องโป๊เราขอโทษที่เราเอาอาหารมาน้อยเราเข้าใจผิดไปเอง
น้องโป๊ะ
ลายใกล้ๆ ตากะ ไปละ
ม้าลายครับ
แล้วป้อนนะคะ ป้อนทีละอันเลย
ห้ามลงนะครับอันตราย
อันตรายต้องพรทีละอันทีละอัน อันเล็กๆติ้งกงน้ำลาย
ดู ตัวนี้นี่ อ้อนแล้วนะ
น้ำลายพี่หยดใส่ฉันแล้ววันนี้ทางนี้ค่ะ
ฮะ
อ้าวจีราฟมาได้ไง
กวนไง
อะไรนะ
ตัวป่วน
วาย
ตัวป่วนนะ
กวนพี่หยกเหรอ
ตัวนี้
เฮ้ยพวกขโมย
ทำไม
ไม่ใครไม่บอกเลยพวกขโมยไป
อ้าว
ฮะ
โดนขโมยแล้ว
ขโมยอะไร
ใบไม้ของกินนะ
อ้าว
เอาไปแล้ว
ดีแล้วละ
อ้าว
เอาแกล้งกันด้วย
เกเร อ่ะ
โย่
อ้าว ให้ก็ได้
ให้กันละโดนข่มขู่
โดนคุกคาม
อันนี้เลยจ้ะค่อยๆป้อนน้องเลยจ้ะ
อันนี้ โดนขโมย
โดนขโมย
ลมข่มขู่
เห็นคะ
ค่ะดูน้ำตาไหลให้ก็ได้ไม่ต้องร้องไห้หรอก ให้คนน้ำตาไหล
พวกนี้ก็มันเป็นน้ำหล่อเลี้ยงในลูกตาจ้ะ
อ๋อ
พวกน้องไม่มีต่อมน้ำตานะคะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงจ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อน นี่
เอาลงล่างหน่อยค่ะลงล่างมันจะได้ไม่บังหน้า
โอเค
จะได้ไม่บังนะคะ
นี่ก็จะ
โอเคไหมคะพี่ชาย
ดูตัวนั้นดูตัวนั้น
จะให้ตัวนี้บ้าง เอาโจโจโจ
คุณพี่ก็สแนปรูปได้
ค่ะ
ไปทางนู้นสิหาพี่เขาทางนู้น
ไม่ไป
เยอะ
ให้อยู่ตรงนี้
อุ้ย
เข้าช่องนี้เข้าช่องนี้เข้าช่องนี้
อะไรวะสรุปวันนี้ไปไม่ได้เลย
ตัวนี้มั่งตัวนี้มั่ง
ไปเที่ยวเลย
โอ้หลอนเลยเอาละครับเช็คเสียงอีกครั้งนะหมอเฮ้ย เฮ้ย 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 เสียง โอ้โห กระเด็นไปแล้วมั้ง โอ้โห ตัวนี้แหละครับผมนั่งลงตรงหน้าจระเข้ เอาละครับครั้งเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมไม่ใส่กันหลายครั้งครับผม กางปากขึ้นมา ชูมือ เอาละครับค่อยๆใส่เข้าไปหมอ
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับซาฟารีปาร์คที่กาญจนบุรีที่นี่นะคะ ถ้าใครอยากมาได้นะ สนุกแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย